สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ หิรัญญิการ์ บานสะพรั่งงดงาม หอมอ่อนๆชื่นใจ ช่วงมกรากุมภานี้นะคะ จะออกดอกสวยงาม กลิ่นหอมระรื่นชื่นใจค่ะ แต่ปีนี้ไม่ดกหนานะคะ เพราะได้รับการตัดแต่งเถาออกไปเยอะนะคะ เพราะว่าเราตัดต้น ตัดกิ่งต้นบารมี แผ่บารมี และก็ต้นคูณนะคะ จึงออกดอกน้อย แต่ก็ให้ชื่นใจอยู่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ อ้อ ต้นหิรัญญิการ์ หิรัญญิการ์นี่เชื่อว่าเป็นไม้มงคล ต้นไม้นำโชคนะคะ บางคนบอกว่าเวลาไปค้าไปขายออกจากบ้านเพื่อไปหวังนำโชคเข้าบ้านให้พกใบ เด็ดเอาใบใส่กระเป๋าไปด้วย และก็จะได้สมปรารถนาค่ะ มีความสุขทุกท่านนะคะ หอมระรื่นชื่นใจมาฝากหิรัญญิการ์บ้านครูทิพย์ค่ะ